ชาดกเมื่อสักครู่ก็เกี่ยวกับเรื่องของปัญญานี่แหละ ซึ่งการมาได้มาซึ่งปัญญาก็คงมีเหตุหลักๆก็คือในเรื่องของการทำสมาธิหรือว่าหมั่นไปหาบัณฑิตนักปราชญ์เนาะก็จะทำให้เราเนี่ยมีดวงปัญญาที่สั่งสมเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นไปเนาะโดยเหตุหลักแล้วเนี่ยอะไรก็ตามซึ่งนำมาสู่ความเจริญในสิ่งที่เราชอบใจเนี่ยต้นทุนก็ต้องมาจากบุญที่เราสั่งสมในอดีตนั่นเองเนาะวันนี้ก็จะคุยในอีกหัวข้อหนึ่งด้วยเนาะในเรื่องของบุญนั่นคือหนึ่งในมงคลชีวิต38ประการที่มีชื่อว่ามีบุญวาสนามาก่อนมีบุญวาสนามาก่อนเนี่ยเป็นหนึ่งในมงคลชีวิต38ประการเนาะคราวนี้ก็มาเริ่มคำนี้ก่อนคำว่าบุญเนี่ยเราคุ้นกันมากเลยบุญทำบุญทำบุญเนี่ยได้บุญทำบุญอะไรต่างๆแล้วจะคุ้นมากโดยเฉพาะชาววัดเนี่ยเนาะแต่ถ้าถามว่าบุญเนี่ยคืออะไรถ้าเกิดโดยทั่วไปเขาก็จะบอกว่าบุญเนี่ยคือเครื่องชำระล้างจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์เนาะหรือที่เราเข้าใจง่ายคือบุญเนี่ยอาจจะเปรียบเหมือนพลังงานบริสุทธิ์อย่างหนึ่งที่ให้คุณแต่เพียงอย่างเดียวเกิดขึ้นทุกครั้งที่เราทำความดีเนาะทำความดีและชั่วทำดีทำจิตใจให้ผ่องใสนั่นเองบุญก็จะเกิดขึ้นคล้ายๆกันสั่งสมพลังงานเนาะแต่ถ้าว่าเป็นพลังงานที่ให้คุณแต่เพียงอย่างเดียวหมายความว่าพลังงานอื่นในบนโลกใบนี้มันให้2ด้านนะคือทั้งคุณทั้งโทษเช่นไฟอย่างเงี้ยไฟถามว่าให้คุณไหมก็ให้นะเอามาทำกับข้าวให้ความอบอุ่นได้ให้สิ่งที่เป็นประโยชน์มากมายแต่ถามว่าให้โทษไหมก็ให้เช่นกันไหม้บ้านอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมาก็เสียหายเยอะแยะมากมายเนาะลมอย่างเงี้ย พัดมาเบาๆก็สบายดีหรือถ้าเกิดมีลมมากก็เอาไปปั่นกังหันปั่นไฟฟ้าได้แต่ถ้าเกิดมาเป็นพายุเลยอย่างเงี้ยโอ้โห ไม่สบายแน่นอนเนาะมี2อย่างนี่แหละทั้งคุณทั้งโทษพลังงานทั่วไปแต่ถ้าเกิดเป็นบุญเนี่ยจะให้คุณแต่เพียงอย่างเดียวเนาะคราวนี้ประเภทของบุญในกาลก่อนมีอะไรบ้างก็มีด้วยกัน2ประเภทประเภทแรกท่านเรียกว่าบุญช่วงไกลคือคุณความดีที่เราทำจากภพชาติก่อนมาจนถึงวันคลอดจากครรภ์มารดาประเภทที่2เรียกว่าบุญช่วงใกล้คือคุณความดีที่เราทำในภพชาติปัจจุบันตั้งแต่คลอดจนถึงวันนี้ง่ายๆถ้าเกิดเราเปรียบเหมือนกับการปลูกพืชเนี่ยถ้าเกิดบุญช่วงไกลก็เหมือนกับเมล็ดพืชนั่นเองเช่นเราจะปลูกมะม่วงเนี่ยถ้าเราอยากได้มะม่วงที่มีรสชาติมันหวานอร่อยเนี่ยเราก็ต้องไปเอาเมล็ดพันธุ์ที่มันเป็นแบบนั้นมาแต่ถ้าเกิดเราไปเอาเมล็ดพันธุ์ที่มันเปรี้ยวมาเงี้ยไม่ว่าเราจะมาปลูกในดินดีแค่ไหนก็ตามเนาะรดน้ำดีแค่ไหนก็ตามมันออกมามันก็เป็นมะม่วงเปรี้ยวนั่นแหละเนาะ ส่วนบุญช่วงใกล้ก็จะเปรียบเหมือนกับการรดน้ำพรวนดินนั่นเองเนาะก็คือเหตุที่เราทำในปัจจุบันเนี่ยจนกระทั่งมันส่งผลขึ้นมาให้เห็นในปัจจุบันนั้นด้วยนะทั้งบุญช่วงไกลบุญช่วงใกล้เนี่ยก็จะมาเกื้อกูลซึ่งกันและกันเนาะคราวนี้มาดูผลของบุญผลของบุญเนี่ยก็มีอยู่หลายระดับเนาะอันดับแรกเลยอันดับที่1เนาะระดับจิตใจเนี่ยเมื่อเราไปทำบุญแล้วเนี่ยแน่นอนมันเกิดความสบายใจเช่นเราใส่บาตรเสร็จโอ้เราจะรู้สึกว่าทำไมมันรู้สึก เบาๆใจสบายจังเลยหรือไปให้อาหารปลาหรือไปปล่อยปลาอย่างเงี้ยหรือไปทำบุญใหญ่ๆไปทำบุญกฐินเงี้ยรู้สึกสบายใจจังเลยอย่างเงี้ยนี่คือระดับจิตใจ2คือระดับบุคลิกภาพคือเราสั่งสมความดีสั่งสมบุญมาแล้วเนี่ยเราก็จะรู้สึกองอาจไม่เก้อเขินไม่อายใครเนาะมันก็จะส่งผลต่อบุคลิกภาพของเรา3ระดับวิถีชีวิตแน่นอนว่าบุญที่เราทำเนี่ยไม่ว่าจะช่วงไกลช่วงใกล้ ที่เกิดผลในระดับจิตใจที่เกิดผลในระดับบุคลิกภาพเนี่ยมันก็จะผลักดันให้เกิดวิถีชีวิตที่มันเจริญทำงานประสบความสำเร็จได้อะไรต่างๆดีๆมากมายก็ด้วยอานุภาพของบุญนั่นเองและ4ก็คือระดับสังคมเราก็จะกลายเป็นคนที่ได้รับการยกย่องจากผู้คนมากมายเนาะชื่นชมในคุณความดีของเราที่เราได้เป็นคนที่เรียกได้ว่ามีจิตใจที่ดีงามช่วยเหลือผู้อื่นหมั่นสั่งสมบุญกุศลนี่แหละสังคมก็จะยกย่องหรือแม้เราจะไปอยู่ที่ไหนเนี่ยเขาก็มีความรู้สึกว่าเราไปอยู่ด้วยแล้วปลอดภัยเพราะว่าเราเป็นคนที่อยู่ในศีลอยู่ในธรรมนั่นเองมีโอกาสที่จะได้งานการดีๆเราก็จะได้ก่อนใครเพื่อนเลยเนาะ